สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว YouTube ทุกท่านนะคะ ที่เห็นที่ผ่านเมื่อกี้นะคะเป็นการทอดปลาค่ะปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยนะคะ การทอดปลานี่เราจะใจร้อนไม่ได้นะคะ เราต้องใช้ไฟกลางๆนะคะแล้วก็ต้องทอดแบบใจเย็นๆนะคะ ทอดให้มันมีสีเหลืองกรอบนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆเนาะ การทอดปลานะคะต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรารีบมันจะทำให้เนื้อปลาติดกระทะแล้วก็มันมันยังไงอ่ะมันจะไม่สวยนะคะ ผิวผิวของปลาเนี่ยมันจะไม่ผิวไม่สวย ต้องให้เหลืองกรอบเลยนะคะใจเย็นนะคะถ้าทอดปลา เห็นไหมคะว่าสีจะเหลืองกรอบมาก ใช้เวลาสักนิดนึงนะคะ ต้องทอดปลาต้องใช้เวลา เสร็จแล้วค่ะนะคะ ข้าวราดปลาอินทรีนะคะแหนมด้วยกระเทียมดองแล้วก็พริกขี้หนูสดนะคะห่อใบตองเห็นไหมน่ากินเวอร์นะคะโอเคค่ะมาถึงเวลาชวนชิมเลยนะคะ ก่อนที่เราจะชวนชิมนะคะ ก็อยากจะมาขอบคุณน้องโดนัทนะคะ จากจังหวัดแพร่ค่ะน้องโดนัทนะคะดูดูมาส่งอะไรกันมาแอบแกะดูแล้ว นี่ค่ะ โอ้โหน้ำน้ำพริกน้ำยอยค่ะถุงเบลอเลย เดี๋ยวเรามากินแก้มกันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณน้องโดนัทมากๆนะคะ ที่ส่งน้ำพริกน้ำย้อยมาให้ถุงเบลอเลยค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับน้ำใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะ อ่ะตักช้อนหนึ่งเนาะได้ชิมว่าเป็นรสชาติเป็นยังไง ปกติเอาไปยำไงอันนี้กินกับข้าว อ่ะสักนิดหนึ่งเดี๋ยวจะชิมให้ดู ขอบคุณน้องโดนัทมากๆนะ ขอบคุณมากเลย อ่ะ เราก็มากินกันเนาะสำหรับชวนชิมปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยนะคะ ดูสิ ชิ้นใหญ่มากนะคะ กินคู่น้ำพริกกระเทียมโทนค่ะ อืม ต้องกิน อืม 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 ขยำ เตรียมโทนค่ะ อืม ไม่เค็มนะคะ อืม อืม กระเทียมโทน อืม อืม สนใจสั่งได้นะคะ ปลาอินทรีแดดเดียวแม่วาโยนะคะ ช่วยแม่ขายของก่อน อร่อยไม่เค็ม ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ สดสะอาดแน่นอนรับประกันค่ะ อืม อืม แซ่บๆ add ไลน์หรือว่าแชทเฟซมาก็ได้ค่ะนะคะ อืม อืม กินกับข้าวสวยได้ข้าวเหนียวได้ต้มได้ค่ะ พริกขี้หนูเนาะ อืม พริกขี้หนู กระเทียมดอง